สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ทุกท่านมาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า วันนี้ขอนำเสนอตอนที่มีชื่อว่า คาถาบังตานะครับ ก็อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ หรือชื่อไทยก็ ประลองหมากรุกไทยนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับท่านขุนโบ๊ทนะครับ เป็นหมากสีขาวมาด้วยม้าเทียมเรียงพลนะครับไก่เก้าฟ้าก็ม้าซ้ายครับม้าซ้ายเป็นหมากสีดำนะครับ ก็ตีเบี้ยคู่ไปทางด้านปีกขวาครับ ท่านขุนโบ๊ทนะครับก็มีเรตติ้งนะครับ 1,440 คะแนนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็ ขยายม้าออกไปทางด้านปีกขวาครับนะครับ คู่ต่อสู้พยายามโจมตีทางด้านปีกซ้ายนะครับของสีดำนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ พยายามจะโจมตีทางด้านปีก ขวาของสี ปีกซ้ายของสีขาวเหมือนกันครับ เอาคนละข้างครับคู่ต่อสู้ยันเบี้ยมาแบบนี้ก็ สวนไหมสวนเบี้ยริมขึ้นไปครับนะครับ ถ้าเขากินในเราก็ตัดกินในเหมือนกัน ก็ยอมเสียกันครับ ยอมเสียนอกในนะครับ ยอมเสียมากกว่าแต่ทำให้เบี้ยของสี ขาวเนี่ยเสียตำแหน่งเขากินออกนอกเรากินเข้าในครับนะครับ ยอมเสีย 2-1 นะครับ เห็นได้ว่านะครับ ยอมเสีย 2-1 แล้วเบี้ยเขาจะเป็นเบี้ยแท่นให้ม้าเราจับไว้ แล้วเราก็กินเบี้ยริมแทนนะครับ เหมือนจะเสีย 2-1 ครับ แต่ว่าได้กินเท่ากัน นะครับ ได้กินเท่ากันแต่ เบี้ยของสีขาวเป็นเบี้ยซ้อนนะครับ คู่ต่อสู้ไม่กินตอบนะครับ ต้องการทำลายเบี้ยตัวในเหรอ เบี้ยมันซ้อนกันแล้วนะครับ เราก็กินตัดออกไปเลยนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินก็จะเป็นแท่นไม่ใช้เบี้ยกินใช้ม้ากิน ใช้ม้ากินก็มีบ่อครับนะครับ จังหวะนี้เอาไงดี กินเบี้ยริมก่อนไหม กินเบี้ยริมไปก่อนนะครับ ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยกันไปนะครับ ม้าเทียมเรียงพลนะครับ ก็เป็นรูปหมากโบราณอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่สมัย ต้นๆนะครับ ที่มีการแข่งขันที่สนามหลวงนะครับ หมากรูปนี้ก็มีการใช้กันมากนะครับ คู่ต่อสู้ไหลโคนมานะครับ เพื่อจะปักโคนใส่ม้าและก็ไล่กินเรือ นะครับ เราไม่สนครับนะครับ เราก็จะกินม้าเหมือนกันครับนะครับ เขาปักมาเรากินเบี้ยเขากินม้าเรากินม้ากินโคนแล้วก็กินโคนคืนนะครับ ก็ เจ้าๆนะครับ แต่ว่า รูปทรงหมากเราน่าจะดีกว่านะครับ มาดูนะครับว่าสีขาวจะทำเยี่ยงไรในตำแหน่งต่อไป เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้ไล่ม้าเราจะเปิดทางให้คนทางด้านปีกซ้ายของเราได้ขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับ ครับจังหวะนี้ก็ ไหลโคนไปเลยไหม ดันโคนขึ้นไปกันก่อนครับนะฮะ กันโคนเขาปักมาครับปักมาก็แลกกันไปนะครับ สีขาวนำม้ามาไล่เรือก็ต้องกลับนะครับอยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกนะจะบอกให้ ตาต่อไปเป็นสีขาวเดินครับคู่ต่อสู้ได้จังหวะโจมตีก่อนนะครับ เก็บขุนครับเก็บขุน อยู่ในตำแหน่งนี้ เอาเรือมากดได้ไหมครับผูกคนไว้ในตัวครับ ก็ใช้ยุทธวิธีการกดนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาผูกเบี้ย จะไหลเบี้ยขึ้นมาหรือว่าเจ้าโคนมาต่อโคน ไหลโคนขึ้นไปครับนะครับ ไหลโคนขึ้นไปก่อนครับ คู่ต่อสู้มาแบบนี้ก็ใช้ม้าไปต่อมาแล้วก็จับกินโคนครับพุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังตานะครับเผื่อคู่ต่อสู้จะไม่เห็นครับจุดมุ่งหมายเราต่อมาก็จริงครับแต่เราจะกินโคนฟรีครับยอมเสียเบี้ยฟรีนะแลกกันไปนะครับ เป็นการหลอกล่อเชื้อเชิญนะครับ ก็ ใช้คาถาบังตานิดนึงนะครับอ้าว จริงๆครับคู่ต่อสู้ไม่เห็นจริงๆครับจังหวะนี้กินปักเข้าไปหนึ่งดอกครับโอ้โหโคนหนึ่งตัวครับ เน้นๆไปเลยนะครับ คาถาดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ จังหวะต่อไปเอาไงต่อนะครับ ได้โคนมาแล้วเบี้ยเขาหงายไม่ได้ ไหลโคนขึ้นไปเลยไหม ไหลโคนขึ้นไปเลย นะครับ โอ้โหไหลเป็นช่องนะครับทีนี้ครับก็ มีบ่ออยู่ตรงกลางนะครับก็มีม้าไปลงได้โคนลงได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับคู่ต่อสู้พยายามโจมตีทางด้านปีกซ้ายของเรานะครับ เรามีเม็ดกันขุนอยู่ ก็ปิดศึกทางด้านปีกซ้ายก่อนครับนะครับ ทิ่มเบี้ยสกัดไว้เลยนะครับเบี้ยริม เขาทิ่มใส่ม้าแล้วยกม้าขึ้นไปต่อนะครับ จับโคนจับเม็ดต่อม้า2ตัว เผื่อคู่ต่อสู้ไม่กินกินม้าฟรีอีกนะครับ คาถาบังตายังใช้ได้ผลอยู่นะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงแทงใส่ม้าก็ยกม้าขึ้นไปจะมีม้าฟรีอีกไหมอ๋อไม่ได้แล้วนะครับ คู่ต่อสู้รู้ทันครับสับก่อนเลยนะครับ ไม่ลีลาแล้วนะครับจังหวะนี้ใช้โคนกินขึ้นไปครับ เราก็จะไหลโคนขึ้นไป2ตัวนะครับถ้าเขาตัดโคนเราก็ไม่มีปัญหาครับ นะครับ เราก็จะได้หงายเบี้ยอีกนะครับ ไหลโคนขึ้นไปอีกค่อนข้างหน้าขุนของสีขาวค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่ครับตัวป้องกันเริ่มน้อยนะครับ ไปอยู่ทางด้านปีก ขวาของสีขาวหมดนะครับทั้งเม็ดทั้งโคนนะครับแล้วก็ไม่สามารถขยายตัวได้นะครับคู่ต่อสู้พยายามขยายตัวครับ โยกม้ามาจะลุกคาดเรา เอาเรือหุบเขาก็ลุกได้อยู่ดีดันโคนขึ้นไปตรงๆดีกว่าครับนะครับถ้าจะลุกก็ต้องแลกกับโคนไปนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ดันโคนขึ้นไปก่อน ก็พยายามขัดขานะครับขัดตัวเข้าทำของสีขาวคู่ต่อสู้เก็บขุนครับเพื่อจะเอาเรือมาใช้งานใช่ไหม นะครับในตำแหน่งนี้ หลบตารุกคาดก็ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเรือหนีแล้วครับอ้าว มาค่อมแบบนี้ก็แลกกับโคนครับอ๋อโคนสีขาวแรงนะครับ โคนสีดำของไก่เก้าฟ้าค่อนข้างที่จะแรงนะครับก็เลยเอาม้ามาแลกประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ตัดกำลังไหมไม่ตัดครับจับกินเบี้ยดีกว่า เบี้ยต้องกลับไปริมก็ยกม้าไปจับกินเรือ นะครับ เรามีจังหวะเอาโคนไปลุกผูกนะครับ เอาโคนลุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับอีกทีไหมไม่ดีครับ ไม่อยากปิดช่องกลางครับก็หงายเบี้ยดีกว่าครับ นะครับคู่ต่อสู้อาจจะเอาเรือมากดกินม้า เราก็มีจังหวะนะครับที่เอาเบี้ยไปไล่เรือไล่เรือครับ ไล่เรือไปก่อนนะครับ เรือของสีขาวก็มีพื้นที่ในการเดินค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เบี้ยของตัวเองก็กั้นคลองเรือนะครับกั้นคลองน้ำไว้นะครับก็เลยเอาเรือมาจับกินเบี้ย จับกินเบี้ยถอยโคนกลับมาลุกปักเข้าไป ถอยกลับมาติดเบี้ยก็กินเบี้ยเข้าไปครับ นะครับ เอาม้ากินไหมเอาม้ากินนะครับ ม้ากินจับกินเรือนะครับ ปักเข้าไป แล้วเราก็มีจังหวะจะเอาเรือออกไปยังไงนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ เอาเรือออก เขาต้องเอาโคนมาไล่ม้านะครับ เรือสองลำของไก่เก้าฟ้านะครับก็พร้อมใช้งานนะครับแต่ว่ามีแนวป้องกันครับคู่ต่อสู้กินตัดนะครับก็เอาเบี้ยกินตัดขึ้นไปนะครับ เป็นเบี้ยคู่อันสวยงามครับโดนโคนมาไล่เรือนะครับ จังหวะนี้ก็ไปครับเอ้า บังตาตัวเองครับต้องกินเรือนะครับโถจะเอาม้ามาลุกคาดกินเรืออ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับนะครับแต่อย่างไรก็ต้องได้เรืออยู่ดีครับ แต่รู้สึกว่าคาถาจะบังตาตัวเองนะครับก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายนะครับสนุกสนานเฮฮากันได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เกมนี้ครับก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ตัวค่อนข้างที่จะมากกว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตอนนี้ก็เป็นต่อ ม้า1ตัวเม็ด1ตัวนะครับ เรือเท่ากันครับเบี้ยก็เท่ากันไปนะครับ ก็เรามาดูกันต่อครับคู่ต่อสู้ยังไม่ยอมครับก็สงครามยังไม่จบก็อย่านับศพทหารครับจังหวะนี้ก็คู่ต่อสู้ก็คิดเยอะนะครับเพราะว่าหนีขุนก็โดนค่อมเรือนะครับหนีเรือก็โดนลุกนะครับอ่ะไปครับนะครับเมื่อกี้ไม่ได้กินเรือนะครับแค้นใจจริงๆนะครับลุกปักเข้าไป1ดอกไม่รู้ว่าคิดอะไรครับเรือกินเรือที่เฉยไม่เอานะครับต้องเล่นท่าครับจังหวะนี้ก็ เอาเรือไปลุกครับ ลุกก่อกวนครับให้ขึ้นไปก่อนแล้วก็เอาเรือไปกั้นคลองครับ นะครับกลุ่มประกันทดน้ำนะครับสองข้างเลยนะครับ โคนของสีขาวก็เดินลำบากเรือก็ไปลำบากเบี้ยไงก็ไปไม่ได้อยู่ตาริมนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าครับสวัสดีครับ